รายการที่โชว์หยาบ <laughs> โชว์หยาบมาก หัวข้อต่อไปคือความเย็นความเย็นเราเองให้ตัวไหน
ความเย็น ความเย็นแน่นอนผมให้ตัวที่ทำผมแสบตา Protex
เหมือนกันครับผม
ทำไมอะ
เอ้าก็อย่างที่อธิบายข้อแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้ไปแล้วไงตัวนี้จะเย็นกว่าแต่รู้สึกว่ายังไม่ drop เมื่อเวลาผ่านไป
รู้สึกว่าข้างซ้ายแทบไม่จำเป็นต้องเช็ดเลย
มันจะเริ่มทวีคูณและหนักขึ้นเรื่อยๆครับผมหัวข้อที่2คุณชอบสัมผัสของแป้งไหนมากกว่ากัน
ชอบเหรอ
สัมผัสแล้วก็ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแล้วก็สัมผัสคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันโดยเราจะมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์ครับผมคือเราจะทาแป้งเย็นที่จักแร้เราเพราะเป็นจุดที่ผู้ชายหรือว่าตรงรักแร้เนี่ยมันรับอุณหภูมิได้ดีเราจะมาเริ่มกันเลยทีละข้างเหมือนเดิมข้างซ้ายเป็นนี้
ครับผม
ข้างขวาเป็นนี้โอเคแล้วนะ
ครับผมอันนี้อัตราส่วนการทานทาก็คำนวณจากเส้นขนรักแร้
พร้อมนะ
โอเค
มาเลย โหเป็นรายการที่โชว์หยาบ <laughs> โชว์หยาบมาก
อันนี้เป็น Protex ครับ
โอเคครับ
เราจะทาที่แขนขวารักแร้ขวาของเรา
รักแร้ขวา พร้อมแล้วโอ้โหโคตรหยาบเลย
เอา มันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเย็นขึ้นขนาดนั้นนะตอนนี้
มันต้องมีตัวเร่งไง
มีตัวเลขด้วย
ใช่
มา
จัดเลยรออะไร
จัดไปเลย
โห
อุ้ยโคตรได้
ต่างกว่าหน้าเลยเนี่ยมันชุ่มฉ่ำตัว
มันฟินมากเลย
ซอกตึกน่ารักคึกคักเวลาเราเล่น <laughs> เล่นอะไรเนี่ยเป็นไงบ้างความต่าง
ของแป้งเย็นตางูเนี่ยพอทาไปตอนทายังไม่ใส่น้ำนะทั้งคู่เลยยังไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่างมากมันไม่ได้เย็นมากแต่พอใส่น้ำปุ๊บแล้วทิ้งเวลาสักพักหนึ่งรู้สึกว่าแป้งเย็นตางูมันจะให้ความเย็นที่มากกว่า
เหรอ
ตัวของ Protex
จริงเหรอ
อย่างไม่น่าเชื่อลมมันเข้า
เออว่ะ ถึงอาจจะมาช้าแต่มานะ มันอาจจะด้านนิดนึง
<laughs> อ่า
ตอนแรกอะที่ผมทาไปอะผมไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนความเย็นมันเท่ากันอะแต่ระยะเวลาเริ่มผ่านไปยิ่งนานอะแป้งเย็นตางูมันเย็นกว่าส่วนรักแร้
เออ อ้าวจริงเหรอ
เหมือนที่พีบอกเลย
แปลกนะ
เออมันเหมือนมันแรงขึ้นอะหรือมันมีปฏิกิริยากับขนรักแร้เออว่ะเย็นกว่าเลยเนี่ย
มันเย็นกว่า
เฮ้ยแปลกอะ
สรุปนะครับคะแนนสำหรับเรื่องของความเย็นตรงบริเวณรักแร้ผมให้แป้งเย็นตางูส่วนนนท์ให้อะไร
แป้งเย็นตางูเหมือนกันครับผม
โอเค
รู้สึกเย็นกว่า
ใช่ไหม
ใช่
มันต้องให้เวลาผ่านไปนิดนึงก่อน
ใช่ใช่แล้วความเย็นมันก็มาไวกว่าด้วยนะครับเราได้ข้อสรุปแล้วเนาะอันนี้เย็นกว่าสัมผัสนี้น่าจะเย็นกว่าในส่วนของรักแร้
ใช่ใช่
ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ
กด Subscribe ด้วยฮะ
ติดตามช่องพวกเราด้วย
ครับผมเจอกันซอกตึก
บ๊ายบาย